โอ้สวยมาก อ่า
สวัสดีครับวันนี้จะมาทำขาหมูพะโล้ด้วยขั้นตอนง่ายๆถึงง่ายมากนะครับไม่เคยคิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งจะต้องมาทำขาหมูพะโล้กินเองนะครับส่วนประกอบมีแค่ขาหมูครับจะเป็นขาหน้าขาหลังก็ได้ถ้าขาหน้าก็จะมันน้อยหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นขาหลังเนี่ยเวลาต้มแล้วมันจะมีเนื้อมีหนังมีเอ็นครับแล้วก็น้ำพะโล้มันจะเข้มข้นกว่าขานี้น้ำหนักประมาณสามโลนะครับราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทซื้อที่แมคโครเป็นขาหมูเผาแล้วนะครับได้มาก็เอามาทำความสะอาดอีกรอบนึงนะครับลวกด้วยน้ำร้อนขูดทำความสะอาดให้เกลี้ยงเลยอันนี้เป็นตัวช่วยสำคัญที่สุดเชื่อไหมครับทุกคนว่าซอสขวดเล็กๆเนี่ยใช้ทำขาหมูได้หม้อใหญ่ๆเลยครับอันนี้คือซอสพะโล้นะครับซอสคุณเอ๋เป็นสูตรเข้มข้นปรุงสำเร็จรูปเป็นสูตรที่ใส่ไมโลด้วยนะครับรสชาติเข้มข้นหอมอร่อยถึงเครื่องพะโล้ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยวิธีทำง่ายมากครับซอสหนึ่งขวดต่อน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรอย่างวันนี้เราใช้ขาใหญ่หน่อยนะครับก็จะใช้น้ำประมาณห้าลิตรกะให้มันท่วมขาหมูนะครับหม้อควรจะเป็นทรงสูงแบบนี้ใช้ซอสพะโล้คุณเอ๋สามขวดนะครับซอสเขาจะทำฝาปิดมาอย่างดีเพื่อรักษาคุณภาพขวดนี้ราคาเก้าสิบเก้าบาทสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ไม่ต้องใส่เครื่องพะโล้ไม่ต้องใส่น้ำตาลซีอิ๊วอะไรเลยนะครับแบบนี้ดีมากเลยนะคนทำกับข้าวไม่เป็นก็ทำได้หรือใครจะทำขายก็ง่ายมากครับไม่ต้องไปเตรียมเครื่องพะโล้ให้วุ่นวายทำกี่ครั้งก็รสชาติเหมือนเดิมนอกจากทำพะโล้แล้วเนี่ยก็ทำได้หลายอย่างนะครับทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวไก่หมูตุ๋นข้าวขาหมูได้หมดครับซอสหนึ่งขวดเนี่ยสามารถใช้กับเนื้อสัตว์ได้หนึ่งกิโลกับไข่สิบห้าฟองเลยนะครับแล้วก็น้ำซอสของเขาเนี่ยมีฮาลาลด้วยครับโอเคทีนี้ขาหมูของเราลงหม้อเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมซอสพะโล้นะครับเทลงไปแบบนี้เราก็แค่รอให้มันเดือดไปก่อนนะครับถ้าฟองเยอะก็ช้อนฟองออกไปบ้างพอเดือดแล้วก็เบาไฟอ่อนๆนะครับตุ๋นไปแบบนี้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงพอถ้ามีเตาถ่านก็ดีเลยนะครับจะไม่เปลืองแก๊สแต่อย่าตุ๋นนานเกินไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละไปหมดถ้ามีไข่ต้มก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับก็จะได้ไข่พะโล้ขั้นตอนมีแค่นี้เองง่ายมากๆที่เหลือก็รอเวลาครับสามชั่วโมงผ่านไปเดี๋ยวเรามาเปิดดูครับโอ้โห มันหอมมากครับไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนี้ดูความเด้งของขาหมูดิครับอย่างที่บอกว่าขาหลังเนี่ยมันจะมีส่วนเอ็นมีคอลลาเจนตรงนี้แหละครับทำให้น้ำพะโล้มันเข้มข้นความเปื่อยนุ่มกำลังดีเลยถ้านานกว่านี้อาจจะเปื่อยไปนะครับผมว่าประมาณสามชั่วโมงเนี่ยพอแล้วส่วนรสชาติเนี่ยผมบอกเลยว่ากลมกล่อมสุดๆครับเข้มข้นไม่หวานนำหอมเครื่องพะโล้แล้วก็รสชาติมันซึมเข้าไปในขาหมูได้ดีมากๆครับปกติคนชิมไม่ชอบกินข้าวขาหมูนะครับแต่วันนี้สู้ตายเลยครับไข่พะโล้ก็สีสวยมากครับเปิดร้านขายได้เลยนะครับเนี่ยเอาจริงๆหม้อนี้ต้นทุนไม่ถึงห้าร้อยครับกินได้เกือบสิบคนไม่น่าเชื่อว่าซอสขวดเดียวทำได้แบบนี้นะครับย้ำอีกทีว่าขวดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร มีเซตสามขวดราคาสองร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทส่งฟรีครับนอกจากนี้เขาจะมีซอสผัดกะเพราด้วยแล้วก็มีซอสเย็นตาโฟด้วยนะครับเดี๋ยวแปะรายละเอียดช่องทางการสั่งซื้อไปให้นะครับเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวขาหมูอร่อยๆก่อนแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ
อืม โคตรดี